สั่งออนไปแล้ว
ขยับ ตัดไปไหนไอ้เหี้ย บอกเขาถ้าเจอกูกับนกให้เขาออกไปเลยสัตว์กูเล่นกับนก
ตรงกลางนี้ไปอยู่กลางตลอด
ไม่กลางไม่ต้องรับ
เฮ้ยพี่เข้า
ถอย
เล่นหน่อยเล่นหน่อยพี่เข้า
มาเห็นแล้ว
กลางอยู่กลาง
ถอยมาไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วเคลียร์มีแค่ไหนแค่นี้เคลียร์ กูแทงกลับมาแทงเซฟตี้สวยเลยกูยิงนก
ที่บอกเขาจะวางพี่ก่อน
แล้วกลับมาเอากลับมาเอากลับมา
ไปอยู่แล้วอยู่เคลียร์ได้
พี่เขาจะวางพี่กลาง
มันตั้งอยู่ขวาบนนะมันตั้งอยู่ขวาบนนะพีกอะ
พี่เต็ม
รู้แล้วแล้วกลับมาเอากลับมาเอากลับมาเอายืนไปบันไดตัดแรงข้างหน้าตรงออกตัดไปแลนตัดไปตรงทงออกความขวารอคนที่เข้ามาหาตีมึงเอาไหนหน้ามันเอาไหนใส่มือมันตอนนั้นใส่มืออะไรข้าง
เข้าด้วยหน่อย ถอยเข้านะถอยเข้านะถอยเข้านะ
โอเมก้าสายบน
หน้าออก มึงรับได้มึงรับได้มึงรับได้ค่อยค่อยค่อยเคลียร์เปล่าในดงมีแค่นี้เอง ไม่มีอะไรเลยแรงดีๆนะถ้าเข้านะเห็นป่ะไม่ต้องเบรกโอเมก้าโอเมก้าในสอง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 ในดงถอยหลังต่อไป
ถอยมาถอยมาเดินคู่กันเดินคู่กันพี่เขาบอก
ต่อไปต่อไปข้างหลังจะมีคนต่อยข้างหลังมีคนต่อยมึงเคลียร์ข้างหน้าตัดแรงข้างหน้าออกหน่อยหน้าสะพานอ่ะ
เคลียร์หน้าเดียวเคลียร์หน้าเดียวไปเคลียร์หน้าเดียวไป
เคลียร์หน้าอย่างเดียวไม่ถอยแล้วจะถอยไปไหนไม่ถอย
ผีไปดงอ่ะ
เคลียร์หน้าอย่างเดียวไม่ต้องถอยเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวข้างหลังให้มองกลางนี้
แล้ว อย่ากลัวดิอย่ากลัวมั่นใจเพื่อนดิเคลียร์หน้าไหนอย่างเดียวไหนอย่างเดียวมึงแทงไปดิมึงแทงก็แทงไปไม่ต้องถอยในดงเดี๋ยววันไว้ใจเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเคลียร์เองข้างหลัง
เฮ้ยถอยแล้วถอยถอยถอยให้แล้ว
ในสองสามตัว
แต่ทุกคนไม่ถอยไหม
มึงไม่ต้องกลัวมึงเคลียร์ในดงขยับเอานกเป็นป้านกหมดตรงปีเลยเห็นป่ะเอาขยับ
ถอยผมแล้ว
กินอะไรกินอะไร
ขยับออกขยับออกกี่แล้ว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 ขยับขยับมึงเคลียร์ในดงนี้
จีดีเวล จีดีเวล
ดีขวา
ในดงนี้ขยับออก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 เน้นนกกูรู้แล้วเห็นแล้วตากูไม่บอดใจเย็นค่อยๆ
เอานี่ขวานะนี่ขวานะเนี่ย
ทำไรตายทำไรตายเลยหมดแล้วหมดแล้ว
ขยับเอานก ข้างหน้าข้างหน้าฝั่งกูค่อยๆค่อยๆค่อยๆงัดไปค่อยๆงัดไปขวาขวาเอานกเอานกเอานก ข้างหน้าเห็นป่ะตัวแหลม ถ้าคนใจดีไปตัดแรงขวาคนดิ สองนะพร้อมนะหนึ่งสอง สามเข้าได้นะเข้าได้นะไม่เข้านะเราไม่เข้านะฟังกูนะเอาตัวกูเข้าไปแทงเอากูเข้าไปแทงขยับขึ้นมายืน
ตัดแดนนกก็
ยืนทางยืนตรงยืนตรงแล้วตัดแรงขวายืนตรงแล้วตัดแรงขวาโอเคเข้าไปแทง
แล้วตัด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 แล้ว
ขยับขึ้นมาอีกขยับขึ้นมาอีกพวกมึงต้องมายืนตรงที่เขียวแล้วนะไม่ใช่บันไดแล้วนะพวกมึงต้องออกมายืนตรงที่เขียวแล้วนะ ตามขวาฆ่าแทงแทงแทงนกแทงนกแทงนก
ที่คนเยอะแยะมันปล่อยวาเลนได้
ระวังในดงนะระวังในดงนะไอ้เวทในดงนะ ตกตายหมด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 ตายเติมมาได้ปะ
ไม่ได้ไปใกล้เอง
ค่อยเล่นค่อยเล่นโอเมก้าฟังกู
เฮ้ยปล่อยเหมือนปล่อยโอเมก้านะคุณอ่ะ
ถอยกลับมาถอยกลับมา ฟังกูแทงฟังกูเปลี่ยนมาซ้ายหน่อยสวยสวยนั่นแหละยกเก็บยกเก็บบันซ้ายพี่หน่อยซ้ายซ้ายโอเมก้าโอเมก้าโอเมก้าขยับขึ้นมาขยับขึ้นมายืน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 ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา
อะไรอยู่
ผมเคลียร์ไอ้สัตว์ตัวแม็กข้ามตายแล้วนะตัว
สวยตายหมดตายหมดฟังกูยืนกลางขยับขึ้นมายืนตรงธงขึ้นมายืนตรงธงขึ้นมายืนตรงธงแล้วไม่เวทได้ปะเวทเวทไปที่ซ้ายเวทซ้ายเวทซ้ายเวทซ้ายแล้วเอากูไปทางซ้ายส่งกูไปทางซ้ายในดงในดงรถอะไรเนี่ยที่อะไรตรงกลางตรงสะพานอะไรไปไหนอะ ที่อะไรอย่างเบาเลยเอาอะไรกลับมาให้กู
อะไรเดี๋ยวไม่ไปก่อนแม่เดี๋ยวเกียนอยู่
เนี่ยตรงที่บ้านพักแรงผิดเลยนะสัตว์ขยับมายิงนกยิงนกซ้ายบนเล่นๆนะค่อยๆนะค่อยๆนะตัดแรงนกออกค่อยๆนะ
ตัดแล้วตัดแล้วมันอยู่ตรงกลางไหมตัดแล้วออกแล้ว
ใช่ใช่ระวังเตะเตะในดงในดงกูแทง
ตัดแล้วตัดแล้ว
ในดงกูแทงซ่อมแรงดีๆซ่อมแรงมึงต้องซ่อมมึงต้องซ่อมรับนกรับนกมึงต้องไปรับเพื่อนซ้ายบนค่อยๆเล่นเสกหน้าค่อยๆค่อยๆค่อยๆเพื่อนมุดไว้มุดไว้ส่งแรงรับหน่อยรับจากซ้ายเพื่อนหน่อยมันจะลงมาใส่มึงนะมันทำตัวดีๆนะมันทำตัวดีๆนะ
เยอะเยอะไอ้เยอะนี่ก็หลอก
เนะที่น้อยกี่อยู่ไม่เยอะ
มันเรียกเห็นมันเรียกเห็นที่อยู่
มึงเห็นปะเนี่ยมึงเห็นนกแทงไม่ได้มึงฆ่าหน่อย
ติดแถบป่ะ
ดันออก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 
ไอ้เหี้ยมันแทงกู
ใช่มึงฆ่าดินกเนี่ยตามมึงฆ่าปีเนี่ยระวังนกหลังเดินมาดันออก ต้องน่าจะพอไปแล้วปะถ้าเห็นมีเรียนปลาปลายแบบ
ไม่เอาไปได้เอาไปต้าคอไปหินเดี๋ยวทอนก็ไปตกข้างใน
นั่นแหละมึงดันมาดันมาเอาหน้าบ้านดันมาหน้าบ้านดันมาหน้าบ้านใจเติมมาหน้าบ้านดันมาเอานก ทำแถบใครวะ
หน้าเต็มหน้าบ้านแล้ว
เดี๋ยวค่อยๆเล่นรับบันไดรับบันไดรับบันไดดอนหน่อยดอนหน่อยเล่นได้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 ขึ้นแดนหน่อยคนอยู่ปะนี่
อยู่
เคลียร์ไม่ถอยแดนได้ไหมเติมเยอะตกหมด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 ถอยมาถอยเล่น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 ถอยหักโค้งเรื่อยๆติดดอนเรื่อยๆยกขึ้นหนูมุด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 ฟังกูเดินวิ่งออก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 ไปเข้าหน้าบ้านไปเข้าหน้าบ้านไปเข้าหน้าบ้าน หน้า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 ฟังกูถอยถอยขึ้นขวาถอยขึ้นขวาถอยขึ้นขวาดอนไปดอนไปติดหมดติดดอนหมดขึ้นขวาขึ้นขวา ติดดอนขึ้นขวาเดินขึ้นได้ไหมเดินขวาทัน
ไปอยู่
ขวาขึ้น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 แรงหนู
ทัน
ถอยตอมนะขึ้นขวาขึ้นขวาทันทันทันรับรับล่างรับล่างรับขวาล่างรับไหนหน้าเนี่ยสามตัวเนี่ยคิว ดันมาดันกลับมาเอาดันกลับมาเอาดันกลับมาเอาดันกลับมาระวังโดนโดนดอนหมดนะขาโดนดอนหน่อย
ตอนแล้ว
หมดนะสวยสวยรับรับได้รับได้ขวาล่างเนี่ยตรงลูกไอ้ธนูดันกลับมาเอาดันกลับมาเอาไม่มีไอ้สัตว์ดันกลับมาเอาขากูแทงหัวจะต่อยเห็นป่ะนกอ่ะดันขึ้นมา ดันขึ้นมาดันขึ้นมาตัวสวย
เอาดีจ่อดีจ่อดีจ่อ
ที่เอาเดินมาดันลงดันลงดันลงมาดันลงขวาดันลงขวามาดันลงขวาเบี่ยงมาขวาตามซ้ายเบี่ยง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 ขวาตามซ้ายกี่แล้วกี่แล้วมึงเกียร์ในดงให้กูเอาให้กินเตะในดงขยับซ้ายขยับซ้ายฟังกูวนขวาล่างขวาล่างฟังกูวนขวาล่าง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 หาคนแรงหน่อยขยับซ้ายขยับซ้ายตอมตอมขึ้นไปเขี่ยขึ้นตอมขึ้น ขยับซ้ายมาสวยเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้ตอมขึ้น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 ฆ่าถอยนี่นะระวังนะไม่มีแรงนะ มีเศษเหลือบ้างแรงนะผมคนนี้เดินลงนะฟังกูวนกลับขวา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 ลงขวาล่างนะลงขวาในซอกนะลงขวาในซอกนะลงขวาในซอกลงขวาในซอกขวาในซอกขวาในซอกเดินขึ้น เดินไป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  วนมาซ้ายวนมาซ้ายเจอนกเจอนกรับนกรับนก
เปิดไมค์เปิดไมค์เปิดไมค์
ไม่มีแดงเปิดแล้วเมื่อกี้ตายง่ายจังวะเสร็จ
แล้ว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วออกหนึ่งมาออกหนึ่งมาออกหนึ่งมา ตายง่ายมีมุดไม่มี
มันรุมต่อยกูไอ้สัตว์
มุดที่มีอะไรในตีนมองหน่อยดูว่า
โอ้ยสัตว์อยู่ไล่แลนดิตอนแลนดิ
ไม่มีคาร์แคนเซิลนี่กดดิ ดันกลับมาเอาดันกลับมาเขาจะเติมดันกลับมาเอานกเอาได้
หน้าบ้าน
เอาวะป่ะ
พี่โอเมก้าหาย
ไม่เอาได้ไม่เขาปิดเขาแล้วเข้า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  ลงนะลงกลางนะลงกลาง
มานี่ไม่ทันนะ
เจอซ้ายเจอซ้ายเจอซ้ายขึ้นแรงหน่อย ซ้าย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 สองโตนะซ้ายซ้ายซ้ายมือซ้ายล่างเป็นไหนนะดันหน่อยเบี่ยงขวาเบี่ยงขึ้นขวาดีๆนะไหนถึงนะเติมช้านะ ได้นะได้นะลากออกได้นะมึงต้องลากออกนะมึงต้องลากออกนะเติมช้าที่หายเป็นอะไรวะโดนอะไรวะเติมช้าวะ เดี๋ยว
เป็นตัว
การเดียนการเดียนมาการเดียนมา
อาเดียนหลังอาเดียนหลังเบี่ยงลงซ้ายล่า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 งซ้ายล่างแล้วรับขวาบนรับขวาบนรับได้แล้วมีแค่ไหนเองรับรับรับตอมหน่อยตอมหน่อยตอมหน่อยตกโบตกโบตกโบรับเขียนให้กูเขียนให้กูเขียนให้กู ได้แล้ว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 ฟังกูกี่แล้วกี่แล้วพร้อมนะหนึ่ง
เติมมา เติม
สองสามขึ้นขวาขึ้นขวาเดินทะลุมาเดินทะลุมามาอยู่หลังการเดียนมาอยู่หลังการเดียนมาอยู่หลังการเดียนกี่แล้วขึ้นมาอยู่หลังการเดียน ได้ไหมได้ไหมขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาอยู่หลังการเดียนเดินทะลุมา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 หายใจเติมนะเดินทะลุออกเลยออกเลยออกเลยไปเจอขวาล่างไปเจอขวาล่างไปเจอขวาล่างฟังกูไปเจอขวาล่าง เจอขวาล่างมดไปทำไม้ขวาล่างมดไปยืนรอเลย ขวาล่างมาแล้ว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 ขวาล่าง
เอาแล้วข้างล่าง
เห็นแล้วเห็นแล้วขึ้นไปยืนบนแทนรับรับรับ เซฟเซฟเซฟกูต้องการพวกมึงเซฟแต่มึงเซฟช้ามึงไม่ได้เล่นตรงกลางล่างนะตรงกลางล่างอย่าช้าอย่าช้าอย่าช้ากลางล่างกลางล่างกลางล่างลงมาลงมาตอม ตอมตอมรับตอมรับตอมรับซ้ายด้วยนะตอมรับซ้ายด้วยนะดูลงขวาล่างเดิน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 ลงขวาล่างลงขวาล่างคือแทงเข้าซ้ายคือแทงเข้าซ้ายที่เหลือลงขวาล่างตอมรับซ้ายเดี๋ยวนกออกในดงตรงนี้ในดงในดงตัวหลักอยู่ขวาล่างของกูรับนายที่ขวาล่างรับนายที่ขวาล่างต้องรับนายก่อนตัวหลักมันได้ซ้ายไปแล้วต้องรับนายก่อนนี่เห็นป้าตัวนี้แตกอะไรวะขึ้นคนแรกนะขอแรงขวาบนหน่อย
แรงก่อนแรงก่อนของกูแตกตัวเลย
กี่แล้วกี่แล้วไม่ถอยขึ้นขวาบนมาขึ้นขวาบนมามีปัญหากันแล้ว ขวาบนมา
ตอมเยอะไป
ถอยแล้วไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วกี่แล้วจะมาเอาแค่ไหนเองจะมาเอาโคตรอ่อนเลยสิเยอะ
ตอมจนดวน
เดินซ้ายมาเดินซ้ายมาเดินซ้ายมาตะกูอยู่ซ้ายซ้ายเดินซ้ายเดินซ้ายเดินซ้ายอย่าด่าอย่าด่ามึงที่ตัวมึงเองตัด หน่อย เดินซ้ายเดินซ้ายในดงในดงเกียร์หน่อยเกียร์หน่อยกูแทงขาของต่อยหน่อยในดงจะมีคนต่อยกูนะกูกล้าเขาเยอะเดี๋ยวรับนะรับไปล่างนะรับไปล่างนะ ขยับขวาขยับขวาขยับขวาด้านไหนด้านไหนแล้วขยับขวาด้านไหนแล้วขยับขวาขยับขวาขยับขวาไว้ไว้ไว้ลงกลางล่างลงกลางล่างไปเจอขวาล่างเจอขวาล่างมึงแหวกกลางลงขวาล่างเจอขวาล่างเจอขวาล่างลงได้ลงได้ลงได้จะเรียกทำให้มึงลงกลางล่างนะเจอขวาล่างเจอขวาล่างเจอขวาล่างไม่ตายนะกูขี่แล้วนะขวาล่างสวย
แอนอยู่
กูหันกลับขึ้นไปหันขึ้นไปตรงซ้ายตรงบนตรงบนเดินขึ้นเดินขึ้นเดินขึ้นมารับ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 เลื่อนขึ้นขวาขึ้นขวาขึ้นขวาบดบดเล่นขวาใกล้วาขวาใกล้วาขวาใกล้วาขวาใกล้ขวาใกล้วาขวาใกล้วาแทงเข้ามาแทงไล่เกียร์ไปขึ้นขวาใกล้วามากี่อยู่ตอนหน้าวาตอนหน้าวาตอนหน้าวาตอนหน้าเพื่อนเติมเพื่อนเติมบดอย่าอะไรอย่างนั้นสั่งอะไรสั่งมาอีกตอนหน้าวาเห็นลงไหมเห็นลงลงไหมกดตีเลยกดเครื่องอยู่ตอนซ้ายตอนซ้ายเห็นลงไหมปัดเพื่อนหน่อยเพื่อนติดบอสเอาแรงรับที่รถเอาแรงไปถึงให้ถึงรับสวยกลับมากลับมากระจายเติมสวยระวังนะจะเข้ามือนะจะเข้ามือนะเอาแรงกลับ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 แล้วในดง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 กูลงขวาลงขวาล่างลงขวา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 ล่าง กูลงขวาล่างตอนซ้ายเดิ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 นซ้าย เดินซ้าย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 เข้าไปในรูเข้าไปในรูแล้วหันหัวมาเข้าไปในรูแล้วหันหัวมา มาดิสัตว์จะลุมกูเหรอสองทางนะไม่ได้แดงเข้าไปในรูหันหัวมาตอนนี้ขยับออกมาจากรูออกมาออก
เข้าได้เข้าได้เข้าได้
เฮ้ยเราได้
เล่นนะเล่นนะเล่นนะถอนถอน
ได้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 เราเรียกเราเรียก
เล่น
แลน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 กูแล้วรับนกรับนกอยู่ตรงนี้ค่อยๆเด้งค่อยๆเคลียร์ดันออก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 
ช่องล่างช่องบนนี่มาช่องบนกัน
ขึ้นบนนะ
ช่องล่างหมดเลยที่หายแล้วพวกเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขากดเดินกลับมาได้เขากดเดินกลับมา
กลับมากลับมา
เจอนกค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดินเจอนกหน้ารับขึ้นแลนกูหน่อยรับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อย สวยค่อยๆเดินออกค่อยๆเดินออกเดินออกเดินออกมันจะมีทิ้งนะนกมีทิ้งนะเดินออกรับรับยืนกลางรับซ้ายรับซ้ายรับซ้าย
ดูล่างว่างนะ
เอานะเดินเดินพีคนะเดินซ้ายใส่พีคใส่พีคเดินทะลุพีคมาซ้ายล่างเดินทะลุพีคมาซ้ายล่างไล่ทิ้งไหนดอนไหนไปแล้วซ้ายล่างนี่ซ้ายล่างเซตก่อนอย่าเพิ่งเดิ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 นเซตตะกูขยับขึ้นไหนยังไม่ตายนะไหนมีตัวนึงนะขยับขึ้นแดนด้านหน้าเห็นป่ะแดนด้านหน้าเห็นป่ะตายขยับขึ้นขึ้นตรงขึ้นตรงขึ้นตรงมาขึ้นตรงมาขึ้นตรงมาขึ้นมาขึ้นมาข้างหลังขึ้นมา
แต่ไม่ออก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 ไม่ออกไม่ออกที่หายแล้ว
ได้ไกลได้แล้วได้แล้วฟังกูฟังกูพร้อมเดินขวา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 ให้มันกดโถงเดินขวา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 มาเดินขวามารับรับขวารับขวาการเยี่ยมมาเห็นป่ะตามขวาออกขวามาออกมาจากในขวามา
เอา
ออกขวามาสวยมันยิงกลางมันยิงกลางรับไม่ได้นะไม่ได้นะลงกลางล่าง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 อีกแล้วลงกลางล่างมา
ไอ้สัตว์ไม่ได้ที่ไหนวะเนี่ย
ไปด้วยเหรอวะ
โอ้เหี้ย อะไรเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ บอกซ้ายลงซ้ายล่างได้ปะลงซ้ายล่าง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 ในห้องด้วยได้เซฟตังกูอยู่ตรงนี้คนตายเยอะคนตายเยอะอยู่ซ้ายนะอยู่ซ้ายบนนะซ้ายตรงห้องนะฆ่าหน่อยฆ่าหน่อยฆ่าเหรอ ขยับมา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 หมดไอ้แก่หน้าเข้าไปหน้าผมตัดแรงตรงวับออก
แล้วซุ้มไหนวะ
นี่ไงจุดธงหน้าจุดธงหน้าหน้าฆ่า
กูก็ซุ้ม
กี่แล้วกี่แล้วกี่แล้วไปเติมมาหน่อยตามซ้ายตามซ้ายที่ในลงนกนี่เปล่าอยู่ต้องมัวตอนเนี้ย เติมมายังเติมมาเยอะหรือยังเยอะหรือยังลงขวาล่างลงขวาล่าง
หมดแล้ว
ลงขวาล่าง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 รับนกรับนกไอ้สัตว์ลงไปกูล่างขึ้นแลนนกคอนกคอนกคอ ไม่เรียกตรงไหนวะ
ล่าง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 
อ๋อทางกูเบี่ยงขวาเบี่ยงขวาเข้าห้องขวามาเข้าห้องขวามาทางนี้เป็นทางที่ทางนะดูไวนะลงขวาล่างลงขวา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 ไม่ต้องไปนะเล่นไปในนี้นะ รอถ้าเราคนน้อยรับตอมตอมจะไหนใส่มึงมันจะโดนมันโดนมันเดินมาเยอะโดนแน่ตาโดนข้างหลังแน่มันเดินใส่กูเนี่ย
ลงไป
ฆ่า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 โดนเดินมามึงซวยนะกูบอกแล้วนะถึงแล้วนะ
ตกแล้วไหนอ่ะเอาเลย
ไม่ออกขวาออกขวากลับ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 ขวาเข้ารูแคบกลับขวาเข้ารูแคบเร็ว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 เดินขึ้น
ดูบนนะดูบนดูบนนะ
เดินขึ้นเดินขึ้น
ใครเข้าวะไหม
มาอยู่บนมาอยู่บนมาอยู่บนอยู่บนลอกซ้ายอยู่บนลอกซ้ายอยู่บนลอกซ้ายออกซ้ายลงกดกดหัวกดหัวพี่ลงไปเดินลงมายิงกดหัวพี่ลงขึ้นแดงมาหมดแดงข้างล่างกดหัวพี่ลงพี่อยู่ขวามึงพี่อยู่ขวามึงตัดขวาดามขวาดามขวาดามขวาเดินขวามาเดินขวามาพี่อยู่ห้องขวาพี่อยู่ห้องขวาเดินมาเดินมากดหัวมันลงกดหัวมันออกกดหัวมันออกไปกดหัวมันออกไปมึงฆ่า
ผมเป็นคนกันอยู่
รอมึงรออย่าเพิ่งเข้ามึงรอมึงเดินเดินเดินลงขวาได้ลงขวาได้ลงขวาได้ไปไปกูแดงเข้ากูแดงเข้าดอนไหนดอนไหนดอนไหนยืนหักกูมึงถอยมานะมันถึงถอยมาถอยมาถอยมาถอยเข้ารูแคบมามึงเล่ามาจากรูแคบมารูแคบมา
มา
ได้ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วถอยกลับมาเอาต่อยทีเนี่ยพวกหนีมึงฆ่าน้อย
ถอยอย่าถอยเหลือน้อยเหลือน้อย
แล้วไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วฆ่าฟรีเนี่ยของฟรีเนี่ยในดงเนี่ยต่อยฟรีแล้วกลับมาเอา โดนหมดโดนหมดข้างบนไปฆ่ามึงไม่ได้มึงต่อยฟรีมึงต่อยข้างล่างติดไหนติดหน้าไปห้าหมดติดในดงเห็นป่ะแดงก็ไม่ลงล่างแล้วมึงมาเป็นเหนียวเลย
ไอ้แดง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 
กดไปแล้วกดไปแล้วโล่ฆ่าเลยแดนน่ะฆ่าเลยกดโล่แล้ว
ไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วรับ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 ต้องคุ้มปืนรับรับออกมาทำไมวะที่ไม่ได้
ได้มันเป็นสองคิวของกันเร็วคู่กันมา
กี่แล้ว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 ขึ้นซ้ายบนขึ้นซ้ายบนกี่ดอกขวา
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายถอยกลับมาถอยกลับมาขึ้นซ้ายบนขึ้นทางตรงนั่นน่ะที่ทางกดตรงนั่นน่ะแล้วเดินขวา เดินขวาละเห็นป่ะขวาล่างเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วขยับมาขวาล่างฆ่า ฆ่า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 ไอ้นกมันหนีไปแล้วเหรอ ฆ่า
มันออกหนึ่งแล้วพี่ ออกหนึ่งแล้ว
อ๋อไอ้ที่เรา2-1ใช่ไหมขยับลงซ้ายล่างขยับลงซ้ายล่างลงมาแล้วกลับมาแล้วเอาลงมาซ้ายล่างเดินเร็ว มันไปไหนแล้วอ่ะพุ่งมันไปไหนแล้วอ่ะ
น่าจะเป็น
หน้าไปหรอเยอะ
ไปช่วยทอยอ่ะ
จอสองนะ
เอาไปช่วย
เขาต่อที่แบบ
รอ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 
เหมือนเราเล่นกับพี่กับการเดียนมาเลยมันน่าจะไปช่วย
ได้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  ไม่ผมหาพี่กันเดียวมันออกพร้อมนะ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 หนึ่งสองสามเข้าออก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 ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนขึ้นซ้าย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 บนส่งแรงแล้วขึ้นซ้ายบน ขึ้นซ้ายบนตั้งดาวเมขวาดาวเมขวาดาวเมขวา ตั้งตั้งตั้งกูแหลกนะไม่แหลกเหรอ
เป็นแหลกนิดหน่อยนิดหน่อย
แหลกแหลกแหลก
เอาลงกลางลงกลางล่างลงกลางล่างลงกลางล่างยิงเดียวนะยิงเดียวนะซ้ายไหนซ้ายเห็นป่ะเข้ามามึงอะ ลงกลางลงกลาง ต้นไม้ซ้ายตั้งกูต้นไม้ซ้ายต้นไม้ซ้ายรับขวาต้นไม้ซ้ายรับขวารับขวารับขวา รับขวาอย่าเข้าตามซุ้มอย่าเข้าตามซุ้มรับขวา เหี้ยนกคนหน้าเอาเลยว่ะแต่มันจะลงข้างหลังว่ะตรงว่ะ ได้กูเหี้ยอะไร
เคลียร์พวกเหี้ยนี่ก่อน
เราไปดูนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วฟังกูลงซ้ายล่างลงซ้ายล่างมาลงซ้ายล่างมาเร็วเร็วเชื่อกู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 ลงซ้ายลงซ้ายต้องขวาลงซ้ายต้องขวาลงต้องขวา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 ขยับขวาขยับขวาตายแล้วไม่น้อง
แล้ว
ลงข้างนกไม่ต้องเบรกในดง
เฮ้ยไม่ได้ตัดเหี้ยอะไร
ขวาล่างขวาล่างไม่มีแล้วขวาล่างไม่มีแล้วขวาล่างไม่มีแล้วไม่ต้องเบรกไม่ต้องเบรกนะลงไปลงเออขยับลงไปลงไปเที่ยไหมขวาขยับขวาขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายขยับขยับซ้ายตามขยับตามเดินตามไปที่ขึ้นซ้าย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 ขึ้นมาซ้ายบนเลยขึ้นมาซ้ายบนเลยขึ้นมาซ้ายบนขึ้นมาซ้ายบนขึ้นซ้าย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 ตามขวาขึ้นซ้ายตามขวาไปข้างบนลงอยู่นะขึ้นซ้ายตามขวานะ ไหนแทงซ้ายกูแทงซ้ายนะตัวหลักเข้าขวาตัวหลักเข้าขวาตัวหลักเข้าขวา เข้าขวาเข้าขวาเข้าขวาบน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 มึงต้องเข้ามาแทงมึงต้องมาช่วยขวาบน
ขวาบนไม่สายบน
โดนนะไม่ทันแล้วนะไม่ทันแล้วนะไม่ทันแล้วลงซ้ายล่างลง
แง่ไอ้สัตว์อะไรเงี้ยเอาตรงนี้
ไม่รู้มัน
จะดูไอ้สัตว์
ไม่ดีๆนะนกนะนกนะนกเยอะนะ พอได้ไหม
ไอ้เหี้ยแม่งตามไอ้สัตว์เอ้ย
ไปช่วยอุ้มหน่อยครับเขาจะช่วยอุ้มข้างในหน่อยไอ้ตอนช่วยอุ้มหน่อยหมอทุกคนเดินไปด่วน ไปหมดเลย
ถึงไหนนะ
เยอะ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 แม่งไล่ยิงปานเลยอ่ะมันตามหินอยู่มันตามหินอยู่มันตาม
เข้าหินได้ป่ะหลังเข้าหินมาเลยได้ป่ะเดี๋ยวฆ่ากลางทางได้ไหม ระวังโดนต่อยนะ
ไม่มีก็ไปท้ายบนย้อนก็ได้ ไม่ได้นะ
ใครบนย้อนพีใครบนย้อนพีใครบนย้อนพี
ขวาบนนะขวาบนย้อนนะ
ยังไม่รู้ตอนนี้คนละไปเมื่อกี้หลัง
ขวาบนย้อนหาเจ้าของ
ได้ยินได้ยินคนเยอะป่ะใครอยู่วะ
เยอะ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 
เยอะเยอะเยอะ
มาแล้ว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 
ตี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 ไปได้มัน
ได้ได้แย่งได้แย่งได้แย่งได้วันนี้แล้ว
ตีอยู่ตีอยู่ตีตัวเล็กตีตีตีอยู่ตีอยู่ตี
ไม่ได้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 
ตีได้สัตว์ไม่รู้ตีก่อนจะได้
กดกูนะมันกดกูนะ
ตีไป กดตีได้เหมือนกันมาเปล่า
ที่เราตำได้นะตำได้นะ
ตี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 
ตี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 มันไล่กดไปได้นะ สวยเจ็บสวย
ตีมาทำให้คนมากันเอาไปได้ไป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  เฮ้ย กัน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 
โผล่มาดิ
ออกกันสามเร็ว
ไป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 กดกันสาม
มันเราย่อหมดเลยใช่ปะ
ย้อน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 
มันไม่มาแล้วป่ะมันวัด
เออ
ผมป่ะ
ขอบคุณผมไม่กล้านะผมคอย
บนไหน
หมดแล้ว1 นาที
เฮ้ยไม่ได้เกี่ยวมาต่อย
ตอนห้องกลางตอนห้องกลาง
การเดียนลงฟังกูฟังกูมอง
ไอ้สัตว์ติด
การเดียนการเดียนแบมบูแบมบู
ไปไปไปแบมบูแบมบูไปยกไปหมดเลยยกไปหมดเลยยกไปหมดเลยแบมบูไปไปไป
มองโดดหนีมองโดดหนีมองน่าจะโดดไป
หัวนักพอเป็นวัดแม่งไปตีว่ะ
เรียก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 เอาอีก
หลังไหน
บอกหลังไหนด้วยดิ
เอาแบมบูโอ้โหแบมบู
วิ่งออก
ไหนเร็ว
ไปไปไปแบมบูครับ
30 วิ30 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 วิ
ไม่ได้ทันผม save ผิดอยู่ save ไว้อยู่
ไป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 หมดเลยไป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 หมดเลย
20 วิ20 วิ
ไปไป
แต่ดียัง
เตะไปเตะไปเตะเตะมันนะเตะนะ
เดี๋ยวพวกกี้ให้หน้า
เดียโอเมก้าลุมหินอยู่
3
ไอ้เหี้ย
19 วิ9 วิ 8โอ้โหแต่เหรอแต่ว่ายัง
ยังไม่แตก
3 วิ 3 วิ 3 2 1หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มันต้องเป็นขวาบนไม่เหรออุ้มบอก
เอาได้เอาเลยเราเยี่ยมขวาบนผู้ผิดผู้ผิดยังไม่แตก
พวกมาตาด้วยพวกมาเป็นบนแล้ว
ขวาบนขวาบนยอด
ทุกคนครับ
ตอรี่
พอแล้วพอแล้วพออะไรตรงนั้นเป็นทีคนเดียวได้เฉยครับ
เยี่ยว่าต่อยเสร็จไม่ตายสัตว์คนละ
ผม